สวัสดีค่ะสำหรับบ้านใครนะคะที่ยังถูบ้านโดยใช้ไม้ถูแบบธรรมดาบอกลาไปเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีการเอ่อมานำเสนอนะคะถังเป็นมันเป็นดู Duo Wash Spin Mop Bucket นะคะคือมันก็จะมีปั่นสองระบบคือจะมีฝั่งหนึ่งอะปั่นเปียกแล้วก็ปั่นแห้งเวลาที่ที่เราแบบถูพื้นแล้วมันสกปรกเราไม่ต้องเอามือไปบีบแล้วก็พอตอนที่ปั่นแห้งก็ไม่ต้องไปบีบให้มันหมาดนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในราคาหนึ่งพัน อะไรหนึ่งพันพันสองประมาณนี้ค่ะได้อะไรบ้างมันคุ้มค่าไหมกับไม้ถูพื้นราคาพันสองนะทุกคน อ๋อมันก็จะมีตะกร้าเนาะเออมีมีมี ถังมาให้นะคะเขาก็จะมีรูสปริงเดี๋ยวจะมาดูว่ามันใช้ยังไงใช้ดีหรือเปล่าก็หมุนได้นะคือไปสั่งแบบช้อปป้อง Shopee ที่ไม่ใช่ยี่ห้อมาตรฐานคือต้องดูดีๆนะก็จะมีตัวนี้เป็นตัวม็อบนะคะแล้วก็จะมีอันเนี้ยอย่าทำหายนะคือถ้าอันนี้หายมันก็จะหลวมแล้วก็มีไอ้ตัวที่เป็นไม้เนี่ยที่ปรับปรับหมุนได้นะคะปรับระดับได้เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่ามันใช้กันยังไงนะคะ ประกอบนะก็จะประกอบสองท่อนนี้เข้าด้วยกันให้มันตรงรูเนาะแล้วก็ของอันสุดท้ายเนี่ยก็จะประกอบอย่างเงี้ยหมุนหมุนดูให้รูมันมันตรง อ่าแล้วก็ ใส่ตัว C นี้เข้าไป ตัว C เอา มันไม่ได้อะเธอ อืมเนี่ยค่ะกดลงไปนิดนึงนะแล้วก็เสียบตัว C นี้เข้าไปแก๊กอย่างเงี้ย ล็อกค่ะแล้วก็ โอเคโอเคละปะ จะมีแกนล็อกตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราล็อกเนี้ยมันก็คือจะไม่หมุนเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้งานเนี่ยก็ต้องคลายล็อกมันก็จะหมุนได้ลักษณะนี้ช่องนี้เป็นช่องปั่นเปียกนะ ปึ๊บแล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องปั่นแห้ง นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะ ไป ปั่นเปียกเนาะ ก็เอามาให้มันลง อ่า อ่ะมีสิ่งสกปรกหมุนอีกรอบ โอเค อ่ะ ไม่อยากให้มันเปื้อนมือเลย โอ้โหแห้ง โอเคลองถูหน่อย โอ้แต่ว่าหน้าสัมผัสอะทุกคนคือผ้ามันค่อนข้างเล็กค่ะมันก็จะเหมือนแบบเสร็จยากนิดนึงไม่กว่าจะ แต่ว่าการซอกซอนเหรอ ก็ลำบากอยู่ <laughs> มีปัญหานิดนึงนะตรงเนี้ยเข้ามุมเป็นไง ตัวไม้ อ๋อก็ ก็ได้แหละ โอเคค่ะถือว่าดีค่ะชอบห้าดาวเอาเป็นว่าสรุปว่าชอบหรือไม่ชอบก็คือชอบนะคะเพราะว่าไม่ชอบการที่ต้องเอามือไปปั้นบีบเนาะมันเลอะเทอะเปื้อนแล้วก็ต้องมาบีบต้องมาก้มไม่ปวดหลังอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะสมราคาค่ะคุ้มราคา